กันบ้างไหม
ค่ะ
กัน
เด็กๆชั่วโมงนี้นะคะ รายวิชา วิทยาศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมที่ 1.3 นะคะ เป็นบทบาทสมมุติของพืชและสัตว์ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะคะ เรามาดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะ โดยธรรมชาตินะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะ 1. ไฟป่านะคะ 2. พายุ นะคะ 3. น้ำท่วมนะคะ 4. แผ่นดินไหวนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติแล้วนะคะ ยังมีอีกอันนึงก็คือจากการกระทำของมนุษย์นะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะ
จะค้นหานี่
อันนี้มนุษย์เป็นคนทำนะลูกหนึ่งนะคะ ทิ้งขยะลงแม่น้ำนะคะ
หาก่อน
2ตัดไม้ทำลายป่า 3สร้างสิ่งก่อสร้างนะคะ 4การสร้างถนนนะคะ กิจกรรมที่ 1.3 นะคะ เด็กๆมาดูคำถามสำคัญนะคะ พืชและสัตว์จะเป็นอย่างไรเมื่อสภาพแวดล้อมในบริเวณที่อาศัยอยู่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
แต่ว่าตรงนี้ชัดอยู่ใช่ไหม
เมื่อ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ พืชและสัตว์แต่ละชนิดอาจจะมีการปรับนะคะ ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าปรับตัวไม่ได้ ก็อาจจะตายได้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ อุปกรณ์ อันนี้ของกิจกรรมที่ 1.3 นะคะ จะเป็นภาพนะคะ บริเวณชายหาดที่มีการสร้างถนน อันนี้อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะเด็กๆ อยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ นะคะ ให้เด็กเปิดเด็กๆเตรียมได้เตรียมหนังสือไว้ด้วยไหมลูก
หาคนว่า
ในหนังสือจะเป็นภาพสีนะคะ แต่ถ้าในแบบฝึกหัดเด็กๆ
เปิดไปที่นั่งเท่าไหร่
มันจะเป็นภาพสีเขียว เขียวดำสีพื้นสี พื้นแบบสีน้ำตาลนะลูกนะมันจะไม่มีภาพสีจะอยู่ในหน้าที่ 21 นะคะ ของเล่มนี้เด็กๆเล่มนี้จะอยู่หน้าที่ 21 นะคะ
21
ค่ะ
เล่มเด็กกำลังทดลองใช่ไหมคะ คุณครู ค่ะ เจอแล้วค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ไหมเจอแล้ว
ทีนี้ภาพที่หนึ่งจะมีทั้งหมด4ภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งจะเป็นภาพบริเวณชายหาดที่มีการสร้างถนนนะคะ
อ๋อรู้จักเลย
ต่อไปภาพที่สองนะคะเป็นบริเวณแม่น้ำโขงที่แห้งขอดนะคะ
อืม อืม ดูคุณครูก่อน
อันนี้เป็นภาพบริเวณ ริมคลองที่มีการ
คุณครู ค่ะหน้านี้เหรอคะ
ค่ะที่มีการสร้างอาหารนะคะแล้วก็ภาพสุดท้ายจะเป็นภาพบริเวณป่า ที่มีการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะคะอันนี้จะเป็นภาพนะคะสำหรับให้เราศึกษานะคะก่อนที่เราจะไปศึกษาภาพทั้ง4ภาพก่อนที่เราจะทำนะคะครูจะมีใน ภาพนี้ให้ตรงนี้นะคะภาพที่1จะอยู่ในหน้าที่22เด็กๆเปิดไปดูหน้าที่22นะคะ
เจอแล้วค่ะ
ภาพที่1เป็นภาพบริเวณอะไรลูก
ทะเล
เด็กๆ
ค่ะ
เป็นริมชายหาดใช่ไหมคะเด็กๆเติมลงไปลูก อยู่ข้างบนนะคะเขียนริมชายหาด
ริมชายหาด อืม เขียนตรงข้างล่าง
เขียนน้ำกู้หน่อยโอ้ยน่า
ทีนี้ริมชายหาดเด็กๆดูภาพนะคะเด็กๆคิดว่า มีอะไรที่หายไปบ้างคะ
เดี๋ยวมาแล้ว อะไรที่หายไปนะ
นอกจากภาพนี้เด็กๆคิดว่าจะมีพืชหรือสัตว์ชนิดอื่นอาศัยอยู่ไหมคะบริเวณชายหาด
แบทกับ ปลาค่ะ
มีเพื่อนบอกว่าปลานะคะเด็กๆวาดรูปปลาลงไปลูก
ปลาตรง
นอกจากปลาแล้วมีอะไรอีกคะ
วาดรูปปลาเหรอคะ
ใช่ค่ะวาดรูปปลาเลย
ค่ะ
นอกจากปลาแล้วมีอะไรอีกลูก
ปูค่ะ
ปูควรจะอยู่ตรงไหนตรงนี้เด็กๆตรงนี้เป็นชายหาดนะ
คุณครูค่ะสวัสดีค่ะ
มีปูมีอะไรอีกลูก
หอยฝรั่งค่ะ
หอย
หอยเม่นค่ะ
โอเคเด็กๆวาดลงไปได้เลยนะคะเด็กๆคิดว่าจะมีอะไร
หอยเม่นค่ะ คุณครูจิมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
หอยเม่นใช่ไหม
วาดรูปเลยลูก
เท่าไหร่คะ คุณครูจิมค่ะหน้าที่เท่าไหร่
อ๋ออยู่ในหน้าที่22ค่ะเล่มนี้นะ หนูเห็นไหมเล่มวิทยาศาสตร์นะลูกนะหนูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะหน้าที่เท่าไหร่คะ
22ค่ะ
22เปิดหน้า คุณครูค่ะแล้วเขียนเสร็จแล้วค่ะ
หนูวาดหรือยังคะหนูวาดปลาหรือยังเพื่อนบอกว่ามีปลาวาดปลาลงไปลูก
เบ
มีปู
ลค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขียนเนี่ย
มีหอย
ว้าว
มีพืชชนิดอื่นไหมคะเด็ก
ยังรู้ พืชชนิดนก
เอาเขียน
ๆนกบินอยู่บนไหนบนท้องฟ้า
ปลาดาวค่ะ
เขียน
นก
ปลาดาวเอาวาดลงไปได้ค่ะ
นี้ก่อน
จ้า
เอาเขียน เขียนนกก็ได้
เด็กๆถ้าเป็นพืชนะคะเด็กๆอาจจะวาดเป็นหญ้าเป็นกอหญ้าเพิ่มเติมได้นะคะหรือ
มีนก
อันนี้มีต้นมะพร้าวแค่ต้นเดียวใช่ไหมคะ
คุณครูค่ะ
เด็กๆก็วาดต้นมะพร้าวเพิ่มอีกหนึ่งต้นก็ได้นะคะ
คุณครู วาดต้นไม้ คุณครูค่ะวาดปลาดาวได้ไหม
ครูค่ะวาดลูกมะพร้าวได้ไหมคะ
คะ
วาดได้เลยค่ะวาดเลยลูก
เขียนอะไรนก
เด็กๆคิดว่าบริเวณที่เด็กๆเห็นเนี่ยตรงนี้นี่จะมีพืชหรือสัตว์ชนิดไหนบ้างเด็กๆก็วาดลงไป
มีนกค่ะ
วาดเลยวาดเลยลูก
ยาก
แล้ว
ทำเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวสีเดี๋ยวครูจิ๋มจะให้ระบายทีหลังนะคะ ต่อไปค่ะบริเวณที่สองเด็กๆคิดว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณไหนคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
แล้ว
บริเวณ
นั่นอันว่าแล้ว
อันนี้บริเวณ
ต้องมานี่ ไป
แม่น้ำค่ะเด็ก
แม่น้ำเหรอคะ
ๆค่ะ
แม่น้ำโขงเหรอ
แม่น้ำโขงเหรอคะ
ใช่
แม่น้ำโขงเหรอคะ
ค่ะตรงนี้นะลูกนะอันนี้นะเป็นสายน้ำนี่
นี่
เด็กๆคิดว่าบริเวณนี้จะมีอะไร
สาย มีปลา
แม่น้ำ
และมีเรือมีปลา จะ
มีปลาเหรอคะ
น้ำ
เรือ
ยายน้ำ
มีเรือไหม
แล้วก็มีคนค่ะ
มีเรือ
มี อะไรอีกแบบ
เรือค่ะ
เหนื่อยอ่ะ
มีเรือค่ะ
มีเรือมีผักตบ
ไหนขับตกละคะ มีดอกบัว
อ่า
ค่ะ ไม่ใช่
มีดอกบัว
มีคน
แดง
มีคนค่ะ
ไม่ดอกมีอะไรต่อ
แม่น้ำ
แม่น้ำ
มีผีเสื้อ
อ่า มีกอหญ้าเพิ่มขึ้นมาอีก
สองก็ได้
มีอะไรอีก มี
วาดผีเสื้อได้ไหมคะ
ได้ค่ะวาดเพิ่มเข้าไปเลยนอกเหนือจากนี้พี
วาดคนได้ไหมคะ เมนู
อะไร
คนไปอยู่อะไรบริเวณแม่น้ำลูกคนน่ะ
มาดูค่ะ
ไปหาปลา
มาดู ริมชายหาดเนี่ยค่ะ ไปดูใจ
เอาสัตว์กับพืชก่อนลูก คนเอาไว้ก่อน
เรือ
บางคนบอกว่านกค่ะ คุณครูนกก็ได้นะคะ นกคุณครูจิ๋ม วาดนกง่าย
กบค่ะ
สวยนั่นแหละ
ๆผีเสื้อ เด็กบางคนบอกว่าผีเสื้อค่ะ คุณครู
ค่ะกบ
ผีเสื้อสีอะไร
ค่ะคุณครูค่ะ ตอนไปทะเลหนูเห็นปลาวาฬด้วย ปลาวาฬจะอยู่ได้ คุณครูปลาวาฬหรือปลาโลมามี คุณครูค่ะกบค่ะ
เอาปลาดาว
เอากบก็วาดเลยลูก
ก็ว่าต้น
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้หนูวาดเพิ่มได้นะคะ วาดลงไปเลยลูกที่ว่างว่างตรงไหน
คุณครูคะ วาดดอกบัวได้ไหมคะ
นี่ไงนี่ดอกบัวคุณจิ๋มวาดอยู่นี่ดอกหนึ่งนี่ลูก นี่
อะไร
นี่นี่นี่ดอกบัว
ตรงนี้ เขียน นี่ตรงนี้
บัวมีกีบหลายๆหรอ
ถามแล้วต้องวาดไปด้วยนะลูกนะ
ไปทาง ตรงนี้คุณครูว่าอะไร
ต้นไม้บางคนบอกว่าต้นไม้
ต้นไม้กับหนอนผีเสื้ออยู่บนนั้นนี่ค่ะ กับดอกไม้ ครูคะวาดนกอยู่ตรงพุ่มไม้ได้ไหมคะ
วาดเลยลูกวาดเลย
คุณครูคะวาดดอกไม้ตรงพุ่มไม้ได้ไหมคะ
วาดเพิ่มได้เลยค่ะ
ครูคะวาดเท่าไหร่ก็วาดแล้วคะ
พอหรือยังในนี้พอใจหรือยังวาดเพิ่ม พอใจถ้าพอใจแล้วบอกครูจิ๋มนะลูกจะได้เปลี่ยนไปภาพที่3นะคะ
พอใจแล้วค่ะ
ใจแล้ว
ภาพที่3ค่ะเด็กๆ ภาพนี้เป็นบริเวณ ป่าไม
อีกนาน้
นะคะเด็กๆเขียนด้วยลูกภาพที่3เป็นป่าไม้
ป่าไม้
ดูข้อ3
คุณครูคะหน้าที่เท่าไหร่คะ
รีบไม่บอก ออนไลน์มีอีกบอก
อยู่หน้าที่23นะลูกยังอยู่หน้าเหมือนกับ มันเป็นหน้าเดียวกันกับของภาพที่2นะคะ ภาพที่2เมื่อกี้เป็นภาพแม่น้ำใช่ไหมคะอันนี้เป็นภาพที่3นะคะเป็นภาพบริเวณป่าไม้นะคะทีนี้บริเวณป่าไม้เด็กๆจะวาดอะไรเพิ่ม
วาดนกค่ะ นกกับผีเสื้อ
มีนกเด็กๆวาดนกนะคะ
วาดต้นไม้ค่ะ
นกอยู่บินอยู่บนท้องฟ้านะคะเราจะวาดอะไรเพิ่มอีกคะนอกจากนก
วาดปลาค่ะ
เด็กๆเห็นลำธารใช่ไหมคะเด็กๆจะวาดปลาเพิ่มนะคะ
วาดกุ้งค่ะ
วาดกุ้งค่ะ
วาดลงไปได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นพืชนะคะเด็กๆอาจจะวาดต้นไม้เพิ่มอีกก็ได้นะคะอันนี้มันมีอยู่3 ต้นใช่ไหมลูก
วาดเดี๋ยวค่อยวาดคนใช่ไหมคะ
อันนี้ต้นไม้ฝั่งนี้มี3ต้นเด็กๆวาดเพิ่มได้นะคะ หรือจะวาดเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ได้ที่ลักษณะเหมือนต้นคริสต์มาสเป็นต้นสน
วาดหนอนผีเสื้อ อยู่เกาะอยู่บนต้นไม้ได้ไหมคะ
วาดได้เลย
ครูค่ะ วาดหนอนได้ไหมคะวาดเต่าค่ะ
จะได้อยู่นะ
วาดได้เลยลูก
ทำงานเขียน
มีนก มีรังนก มีรังนกอยู่บนต้นไม้ ได้ไหมคะ
วาดรูปเหรอ ดูเนี่ยดู ให้ดู
อาชีพเพิ่งเข้ามานะคะเพื่อนทำกิจกรรม หน้าที่22กับ23นะคะแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ โดย นะคะเพื่อนวาดภาพพืชนะคะแล้วก็สัตว์ ที่คิดว่าอาศัยอยู่บริเวณนั้นๆนะคะทั้ง3ภาพนะคะ
ไป
ให้วาดภาพเพิ่มเติมค่ะ
แอม